สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของผลไม้น่ารู้นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะครูเตรียมผลไม้มาทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆบางคนก็เคยชิม แล้วก็เคยเห็นกันมาบ้างแล้วแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับผลไม้พวกนี้กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับผลไม้ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือส้มค่ะมีลักษณะเป็นสีส้ม เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยว ค่ะสำหรับผลไม้ชนิดที่สองนะคะ นั่นก็คือกล้วยค่ะ มีลักษณะเป็นสีเหลือง มีลักษณะเป็นวงรี แล้วก็มีรสชาติหวานค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับผลไม้ชนิดที่สามนะคะ นั่นก็คือมะม่วงค่ะเด็กๆ มะม่วงนะคะ มีลักษณะเป็นสีเขียว แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยว แต่เวลาสุกนะคะ มะม่วงก็จะเป็นสีเหลืองค่ะเด็กๆ แล้วก็มีรสชาติหวานค่ะ ผลไม้ชนิดที่สี่นะคะ นั่นก็คือแอปเปิลค่ะเด็กๆ แอปเปิลนะคะ มีลักษณะเป็นสีแดง หรือบางพันธุ์ก็เป็นสีเขียวค่ะเด็กๆ มีรสชาติหวาน ค่ะสำหรับผลไม้ชนิดที่ห้านะคะ นั่นก็คือฝรั่งค่ะเด็กๆ ฝรั่งนะคะ มีลักษณะเป็นสีเขียว แล้วก็มีรสชาติหวานค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะครูก็จะมาถามคำถามเด็กๆ ให้เด็กๆได้เกิดกระบวนการคิดค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ส้มมีสีอะไรและมีรสชาติอย่างไร ข้อสอง กล้วยมีสีอะไรและมีรสชาติอย่างไร ข้อที่สาม แอปเปิ้ลมีสีอะไรและมีรสชาติอย่างไร ข้อที่สี่ ฝรั่งมีสีอะไรและมีรสชาติอย่างไร ข้อที่ห้า มะม่วงมีสีอะไรและมีรสชาติอย่างไรคะเด็กๆ และนี่นะคะก็คือคำถามที่คุณครูจะนำมาถามเด็กๆค่ะ เด็กๆคนไหนตอบได้ก็ช่วยตอบหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของผลไม้กันไปแล้วนะคะ เราได้รู้เกี่ยวกับสีของผลไม้ รสชาติของผลไม้ สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เรามารอลุ้นกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย